ที่จริงอ่ะสูตรครูน้ำหวานมาดีเรื่อยๆเลยนะคะ สูตรครูน้ำหวานมาดีเรื่อยๆเลยถ้าใครแบบสังเกตนะคะจะรู้สึกว่าไม่บนล่างก็สามตัวตรง สูตรครูน้ำหวานแตกสามตัวปีนี้แตกสามตัวสองครั้งค่ะ ปีนี้แตกสามตัวมาสองครั้งค่ะนะคะแตกสามตัวสองครั้งแล้วค่ะแม่ ใครติดตามนะคะก็จะรู้ว่าครูน้ำหวานเนี่ยนะคะเข้าบนล่างสม่ำเสมอแล้วก็แตกสามตัวนะคะรวมกันแปดงวดติดนะคะแปดงวดติดก็จะมีช่วงสงกรานต์สิบหกเมษายนที่ได้เก้าแปดเจ็ดเก้าวันนั้นเนี่ยเจาะสองเก้าแปดเลยสามตัวตรงเนี่ยสองเก้าแปดน้องออกห้าเก้าแปดเสียดายนะคะ แล้วก็มาหนึ่งเจ็ดแล้วก็ได้หกศูนย์วิ่งหกด้วยหกนี่มาบนแล้วก็มาล่างเลยถ้านะคะย้อนออกมาออกศูนย์หกเก้าเนี่ยครูน้ำหวานแตกแบบเด้งๆเลยนะ ถ้าย้อนออกมาออกศูนย์หกเก้านี่คือแตกแบบเด้งๆเลยทุกคนจ๋าแตกบนล่างแบบสวยๆเลยนะคะตามนี้เลยแล้วก็มารอบที่ หนึ่งมิถุนาค่ะ หนึ่งมิถุนา เลขที่ครูน้ำหวานคำนวณออกมาได้ นะคะในบรรดาเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าในบรรดาตัวเลขที่ครูน้ำหวาน คำนวณ นะคะเลขคงที่ออกมาตัวเลขที่มีโอกาสมามากที่สุดคือเลขอะไรรู้ไหมแม่ ตื่นเต้นอ่ะคนดูเพิ่มขึ้น ทุกคนจ๋าตัวเลขที่มีโอกาสมามากที่สุดนะคะ จริงจังแล้วนะทุกคนมาใครบอกว่า ไม่เคยเห็นครูน้ำหวานแบ่งปันจริงๆสักทีมาดูไลฟ์สดนี้นะคะ ใครที่คิดว่าไม่เคยเห็นครูน้ำหวานแบ่งปันเลยมาดูไลฟ์นี้นะ นะคะตัวเลขที่มีโอกาสมานะคะหนึ่งมิถุนา หกเจ็ดสัญจรชัยนาท สัญจรด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ธรรมดา นะคะ ชัยนาท สัญจรชัยนาทตัวเลขมีศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดและเก้าถูกต้องไหม นะคะ ห้าหกเจ็ดแปดและเก้าถูกต้องไหมในกลุ่มเห็นแล้วนะเห็นแล้วเงียบไว้เลยนะเดี๋ยวครูน้ำหวานเป็นคนบอกเอง ในกลุ่มเห็นแล้วเงียบไว้เลยนะจ๊ะเพราะว่าในกลุ่มเห็นตั้งแต่วันที่คำนวณเสร็จนะคะ สิบหกหวยออก สิบเจ็ดคำนวณสิบหกพฤษภาหวยออกสิบเจ็ดพฤษภาคำนวณสิบแปดพฤษภาคัดเลขงบน้อยให้หางหางเน้นๆให้ สิบเก้าพฤษภาลงในกลุ่มค่ะทุกคน วันนี้ยี่สิบสามพฤษภาค่ะทุกคนจ้าสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ห้าวันแล้วทุกคน ห้าวันแล้วแป๊บนึงนะจ๊ะ ห้าวันแล้ว ข้อดีของการอยู่ในกลุ่มก็คือการได้ติดตามแนวทางครูน้ำหวานไวกว่าคนอื่นเท่านั้นเลยจริงๆเพราะว่าในกลุ่มคือแบ่งปันแค่ตัวเลขค่ะไม่มีการรับโพยนะคะ ไม่รับโพยนะจ๊ะในกลุ่มคือแบ่งปันตัวเลขอย่างเดียวถ้าจริงพิมพ์จริง นะคะเอาสองตัวล่างใช่ไหมแม่ได้เลยค่ะถ้าจริงพิมพ์จริง งวดนี้ครูน้ำหวานก็คิดว่าเลขครูน้ำหวานจะมาล่างเหมือนกันนะแม่แต่มันก็ไม่เสมอไปบางทีอาจจะเด้งบนสามตัวตรงก็ได้เนาะแม่นะคะดังนั้นแม่ไปล่างกับบนได้แม่ก็ไปก่อนเลยนะคะนะคะลุ้นได้ลุ้นเพราะว่าอย่างหกก็ยังมาทั้งบนแล้วก็ล่างแต่เราฟันล่างมันก็มาล่างตรงตามที่เราพูดก็สมหวังสำเร็จนะคะ สมหวังสำเร็จนะแม่นะ อ่ะ จริงค่ะมาใครคอมเมนต์การันตีให้ครูน้ำหวานบ้างแม่เจี๊ยบน่ารักมากจริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะนะคะหนึ่งมิถุนาสัญจรชัยนาทนะคะตัวเลขที่มีโอกาสมามากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือเลขนี้จ้ะแม่ เมื่อสัญจรชัยนาทเกิดขึ้นนะจ๊ะ เมื่อสัญจรชัยนาทเกิดขึ้นตัวเลขที่มีโอกาสมามากที่สุดคืออะไรรู้ไหม ตัวนี้จ้ะ ใครคิดเหมือนกัน ดันเลขศูนย์ขึ้นมาได้เลย ใครคิดเหมือนกันดันเลขศูนย์ขึ้นมาได้เลยจ้ะ ใครคิดเหมือนกันดันศูนย์ขึ้นมาได้เลย ตัวเลขที่มีโอกาสมามากที่สุดในบรรดาศูนย์ถึงเก้าคือศูนย์ค่ะ คำนวณได้เลขศูนย์จ้ะ คำนวณได้เลขศูนย์ค่ะ ถ้าศูนย์ไม่มาตัวไหนจะมาแทนเคยคิดไหมคะทุกคนเคยสำรองกันไว้ไหม นะคะถ้าศูนย์ไม่มาตัวไหนจะมาแทน เชื่อไหม ว่าครูน้ำหวานเนี่ย เล่นเลขนี้ค่ะ เอาอย่างนี้เลยนะหน้าไลฟ์สดทุกคนได้เปรียบมากทุกคนได้เปรียบคนอื่นๆที่เขาติดตามครูน้ำหวานหลักแสนทุกคนได้เปรียบตอนนี้ นะคะ ถ้าศูนย์ไม่มาตัวไหนจะมาแทนคะแม่ ตัวนี้ค่ะ นักเรียน ถ้าศูนย์ไม่มาตัวไหนจะมาแทนคะตัวนี้ค่ะศูนย์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ศูนย์หกกับศูนย์เก้าตัวที่ออกมาแล้วสัญจรนะ สัญจรก็ไม่แน่แต่ว่าตามนี้ก่อนตามนี้ก่อนค่ะเพราะว่าคำนวณนะคะไม่ชอบเล่นเลขเดิมใครชอบเล่นตัวเดิมก็ตามได้นะคะแต่ว่าครูน้ำหวานไม่ชอบเล่นตัวเดิมทุกคนต้องเข้าใจครูน้ำหวานด้วยนะ ทำไมคะทำไมถึงตั้งถึงต้องตัดศูนย์หกกับศูนย์เก้าออกคะ เพราะคนให้เลขคนนี้ไม่ชอบเล่นเลขเดิม เพราะคนให้เลขคนนี้ไม่ชอบเล่นเลขเดิมดังนั้นตัดศูนย์หกกับศูนย์เก้าออกนะคะตัดศูนย์หกกับศูนย์เก้าออกแต่ไม่ได้แปลว่าหกกับเก้าจะดับนะคะหกกับเก้าก็มีโอกาสมาแต่ไม่ใช่ศูนย์หกกับศูนย์เก้าโอเคไหมถ้าโอเคพิมพ์โอเคขึ้นมาเลย ถ้าโอเคพิมพ์โอเคขึ้นมาได้เลยโอเคพิมพ์โอเคขึ้นมาได้เลยทุกคนจ๋า ฟังการอธิบายให้ถูกต้องนะ ฟังการอธิบายให้ถูกต้องนะ ไม่ได้แปลว่าศูนย์กับเออไม่ได้แปลว่าหกกับเก้าจะไม่มีโอกาสมานะคะแต่ศูนย์หกกับศูนย์เก้าไม่มา โอเคนะ ถ้า นะคะตัวรองจากศูนย์กับห้าตัวไหนจะมีโอกาสมาต่อ นะคะรองจากศูนย์กับห้าเลขนี้จะแม่ เลขสัญจรค่ะ ไปเช็คได้เลย เลขสัญจรค่ะ เจ็ดสัญจร ไปเช็คได้เลยจ้ะ เจ็ดสัญจรค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด ลำดับต่อไปคือสองค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ด นะคะ ศูนย์ห้าเจ็ด สองและสามค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ด สองและสามค่ะ ขอพูดกับแม่เลยนะ เลขในใจครูน้ำหวานน่ะที่ไม่ใช่เลขศูนย์น่ะ นะคะ หกห้าเก้าห้าแม่ลองดู เลขในใจครูน้ำหวานที่ไม่ใช่เลขศูนย์ถ้าหกมาถ้าเก้ามาเก้าไหลหกไหลหกห้าเก้าห้าลองดู หกห้าเก้าห้าลองดูไม่เสียหาย ถ้าแม่เชื่อว่า ปีนี้เป็นปีของเลขหกเลขเก้าปีนี้เป็นปีของเลขหกเลขเก้าหกหกเก้าเก้าแม่ หกห้าเก้าห้าไม่เสียหายใครชอบพิมพ์ชอบแล้วรู้กัน นะคะ เดี๋ยวรอให้ครูน้ำหวานจับคู่ให้ดีกว่านะคะแล้วค่อยซื้อเลขกำลังมันน้อยโอเคได้ เอาอย่างนี้คือหลายคนติดตามครูน้ำหวานแล้วงบน้อยใช่ไหมคะหลายคนติดตามครูน้ำหวานแล้วงบน้อยนะคะหลายคนดูสูตรครูน้ำหวานแล้วนะคะจับทางนะคะตีเลขเพิ่ม ไม่ถูกแม่ดูนี่นะ ใครที่ติดตามครูน้ำหวานแล้วงบน้อยนะคะแนะนำว่าให้แม่นะคะ อยู่ในกลุ่มส่งหวยแล้วให้แม่สังเกตใบสีเขียวแบบนี้ อันนี้แนะนำเลยสำหรับคนงบน้อยให้แม่สังเกตใบสีเขียวมันจะเป็นใบแบบนี้อ่ะใบเต็มจะเป็นรูปรูปนี้ค่ะทุกคน ใบเต็มจะเป็นรูปนี้สีเขียว สีเขียวนะ แล้วจะมีเลขที่ครูน้ำหวานฟันให้ที่บอกว่าหน้าไหลคือเลขอะไรอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาบอกหกก็จะเขียนหกแล้วก็เน้นให้หกศูนย์ หกห้า หกเก้าแบบนี้เลย หกศูนย์ หกห้า หกเก้าแบบนี้เลย นะคะหกศูนย์ หกห้า หกเก้าแบบนี้เลย นะคะ แล้วมาตรงตัวเลยสามหางหนึ่ง สอง สามที่เกี่ยวกับเลขหกนะมีแค่สามหางที่เกี่ยวกับเลขหกมีแค่สามหางหกศูนย์ หกห้า หกเก้าแล้วงวดนี้เกี่ยวกับเลขศูนย์คุณแม่รอเลย ใบเขียวทำเสร็จตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาค่ะทุกคน ใบเขียวใบนี้แหละค่ะที่เรียกว่าคัดงบน้อยทำเสร็จตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาค่ะทุกคนจ้า สูตรนะคะเลขเวลาจับคู่มันเยอะแต่ใบเขียวนะคะทำให้คนที่มีงบร้อยสองร้อยตามไหว ทำให้คนที่มีงบร้อยสองร้อยตามไหวจ้ะแม่ อ่ะแม่อันนี้หนึ่งมิถุนาค่ะถ้าหกกับเก้าจะไหลมีโอกาสมาแค่หกห้าเก้าห้าตามนี้ค่ะ หกห้ากับเก้าห้าจ้ะ ถ้าหกกับเก้าไหลสำหรับปีนี้นะจ๊ะใครคิดว่าหก หกไหลเก้าไหลตามที่แม่รู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีของเลขเก้าแม่ก็เล่นเลยหกห้าเก้าห้าค่ะทุกคน หกห้าเก้าห้าค่ะ เพราะว่าครูน้ำหวานไม่ตามหกศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ ครูน้ำหวานไม่ตามหกศูนย์เก้าศูนย์อยู่แล้วจ้ะ หกห้าเก้าห้าลุยเลยค่ะสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะนะคะหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะถ้าหกกับเก้าจะไหลนะหกห้าเก้าห้านะคะตามนี้เลยแล้วก็ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะแม่นะ นะคะสุดท้ายนี้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าหกกับเก้าจะไหลคู่นี้ล่ะค่ะ หกห้าเก้าห้านะดูแลสุขใจขอบคุณมากค่ะแม่คุ้งค่ะขอบคุณมากพรุ่งนี้สี่โมงเย็นเรานัดกันแล้วนะคะคุณแม่พรุ่งนี้สี่โมงเย็นเราเจอกันเด้อ สี่โมงเย็นพรุ่งนี้นะคะหวยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยใครอยากดูสามตัวต้องเจอกันพรุ่งนี้แล้วล่ะนะคะวันนี้ครูน้องบาต้องขอตัวไปพักเสียงก่อนเดี๋ยวคุณหมอจะด่านะ เดี๋ยวไปหารอบหน้าเขาไม่เอายาดีๆมาให้เรานะ